สบายดีอีกรอบพี่น้องต่อจากคลิปที่แล้ว
ในหมองน่ะก็ตัวบ่ใหญ่ไปใช้ธรรมดา
เปิดกล้องมาใหม่พี่น้อง
ได้
ไก่สิสรุปผลงานของมื้อนี้โอ้โธ่ เขียวยงยงเลยมีแต่กาใหญ่เนาะมื้อนี้
โย่
<laughs>
โย่โต้ยตัวนี้
โหดเล่นนะตะฝู โอ้สหานิว
พอขอได้เลย
อยู่อยู่เรื่องน้อยๆนะ
โอ้ อยู่อยู่ต้นน้อยๆเนาะ
นี่เดี๋ยวเขามาทางนี้เนาะ
กิ้งก่าพี่น้อง
โอ้มันกุ๊กมาของ
นี่แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ไปต่อไปต่อพี่น้อง มานมานมือนี่ แต่ตัวใหญ่ๆป่ะเห็นได้กุ้มแพ้มัน ไปกันไปต่อพี่น้อง
หาแนวคัดงานของ
อือหือย่านบ่อยู่เลยพี่น้องหาคัด หาแนวคัดงาของก็ถึกเลย
อยู่ไล่ห้อย
บรรยากาศ
หอยข้างหลัง
ป่าไม้ทางนี้หลายพี่น้องเอ้ยกระปอมทางนี้ ปอมกามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยมื้อนี้ ตามเส้นทางนะพี่น้องเส้นทางนี้บ่ฮู้ว่าเส้นทางใดบ่เพลงก็ได้ หลงแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางน้อยพี่น้องบ่แม่นเส้นทางหลัก เส้นทางลัดเลาะตามป่าตามดงนะพี่น้อง หน้าแล้งก็แบบแหละบ้านบ่แพง แน่เพิ่นได้ก็แห้งเคิงๆบ่มีน้ำบ่มีในพี่น้องเอ้ย โอ้ไปก่อนเลยทั้งพ่อ ขัดงานของดีๆได้อ ผมกาใหญ่หลักออกละห้อย หวานอีกแล้วพี่น้อง
สอง
ใช้ ตัวโตดู ดู
สองตัว
หวานหวาน
สองและสี่มือเนี่ย
ไปต่อพี่น้อง เส้นทางยังอีกยาวไกลเลยฟู้ ออกละครับบอม พี่น้องเอฟซี อ่าตอนนี้บ้านคนรวยพี่น้อง พากันเก็บหินสนั่นเนี่ย ได้ปะ เออหมัน หมันอีกแล้วกา ในสองเพิ่นได้หาลงไปของได้หา มาแซงมาแม่นโอเค ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยกระป้อมมักอยู่ตามหนทาง จุดหมายปลายทางคือบ้านท่าโพพี่น้อง แต่ว่าไกลเหลือเกินจุดหมายปลายทางน่ะ น้ำมันสองลิตรนี่สิฮอดหรือบ่ดุ เจออีกแล้วพี่น้องเขาเจ้าเผาป่า อืมพากันลุยยังไงกับพวกกา สายลุยพี่น้อง <laughs> บ่ทันเข้าใกล้ แต่คนแม่นๆ <laughs> โดไว้ใส่แล้ว ให้แม่นยิง ตัวใหญ่เติบบ่ตัวเมียได้อฮะ โอ้ตัวแม่ ไผสิฮู้ว่าผัวมันอยู่ไส เรียบร้อย
ท่านห่อโดด มาแอร์จนหา
อ่าเขาจะจูดป่า
สหต้นโซพระกระโดดสนั่น
โอ้ยยามกลางคืนเนาะคันจูดยามกลางคืนกับป้อมเขาแดงหนี้บ่ได้ตายเบิดเลยนี่ นอนต่ำๆ นี่ยันอยู่โกนนี่ผัวน่ะ
คือสองก็
มันตายแล้ว นั่นกับมันหายก็ผัวมันลงมาเดียว
เอออันกับป้อมกับมีหายกับผัวอีก มือนี่ได้แต่กระป้อมกาใหญ่เนาะ
แล้วมีลำดับไปได้ของ
อันจุดกลางคืนกับกระป้อมตายไปแล้วหนีบ่ทัน
ยิงหัวยิงสัวเขาหัวเขาแตก
ไปเลยเลยพี่น้อง ตามเส้นทาง จักเส้นทางเลขที่เท่าใดพี่น้องเส้นทาง หาอยู่หากิน ไหน เห็นบ่
บ่แม่น ไม่แม่น
ยิงหันแล้วใช่ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ถอดกระแจรถเนี่ยเด้อ
คือไว้ไปนั่นวะ
บ่ไว้สำลูกหินนะเนาะ
แต่เอาเอามาที่หาอะไรเลยแหละ ดูเลยดูเลย
ไหน นี่ ห่างไหนกกจิกนะ อือโห ไหลลิลัดหือใส่แล้ว <laughs> จักอยู่ใส่บ่แพงบ่ทันเห็นเลยใส่ก็
ตัวกระปอม
แล้วเราเราไปเบียดเราเข้าในพุ่น
ใช่
แหลลงแล้วแหลลงแล้วเงาแล้ว
ใช่ เขาหู้แล้วบ่ ฮอดใช่
ว้ายหาว่ากับพวกกะ มันก็ใครกว่าอะไรวะ
จกสนั่น <laughs> เห็นอยู่บ่ เลิกว่ะ
ไปเลย
บ่ได้เลยแหละ โอ้ย บ่ได้บ่ได้
ความขาหน่อยมันก็ใหญ่
อีกแล้วพี่น้อง ไป
มันคือยังหันแถวกระบอลตัวนี้นะ
อืมกระป๋องขาวแดง ตัวบักใหญ่เลย ไปเรื่อยๆพี่น้องตามเส้นทาง เออนักเรียนเลิกโรงเรียนเลย เออทางเขาทางเขาทางเขาเฮาออกมาแล้ว นักเรียน เลิกโรงเรียนแล้ว ห้องศึกษาเมือง
เก่านะมันยังแน่มาเบิ่งอยู่ได้
บอกอะไรอยู่
หมอเบิดนี่เด้
ใช้ใช้ใช้ เจออีกเลยพี่น้องเจออีกแล้ว ยิงยิงยิงระวังเด้อหลังคาเฮือนเพิ่น โยโยโยมันสิ มันสิเข้าเฮือน
หัวเนี่ย
ตกแล้ว <laughs> บาดนี้
ไปเหรอ เอามาได้ไหม
โอ้ใช่ ตัวบักใหญ่ <laughs> แม่นจะตูดรถนี่ บ่ตูดก็ใส่กันอหลีนี่บ่
หอยฟิว
<laughs> กระพร้อมหลายขนาดพี่น้องขุบเอาสนั่น โอ้ยตัวบักใหญ่นี่ โอ้ยย่านแฮงเพิ่นน่ะบ่นิว
อย่าไม่สูง
มานมาน ระวังเด้อขี่รถเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาหน่อยเด้ออย่ามาตะแนมกระปอมได้รถเขาสวนมาได้ ไปต่อไปต่อพี่น้องมานมานมื้อนี้
ราคาแบบ
เจออีกแล้วพี่น้องตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ เดี๋ยวๆลัดลัด ลงเงาแล้วนะ โอ้ยลงไปพุ่นละ
โอ้กำลังนี่ นี่หมดตัว ไหนพี่พี่พี่
โดดคุบแล้วนิ้วตัวใหญ่อะลิ วางได้ฮอเข้าฮอดวางได้ ไหลไปเรื่อยๆ
มีอะไรอีกด้วยใช่ นี่มันมาทางนี้
อยู่แถวนั้นแล้วเปิดหาดู
โอ้
โอ้ย
โอ้โหแล้ว
บ่ได้เจ้าไอ้พี่น้องตัวบักใหญ่ มาฮอดนี่พี่น้องจักไผไหม้หยังบาดนี่ อ๋อตัวไฟไหม้เฮือนบ่จักพี่น้อง ไปเบิ่งก่อน คนกุบคนกุบแท้นั่นน่ะ อ๋อโธ่ ได้กระปอมแล้วพี่น้อง
ก็น่าแท้
เอา ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง จักไฟไหม้หยัง ควันอุบควันอ้าวเลยป๊อดจะว่าไฟไหม้เฮือนเขาเจ้าบ่จัก บ่แสงเห็นหยังอีกแล้ว อิหยัง ฮะ
ไหนแหละ
ลัดลัด
ไม่น่าแท่งบอกกระเบื้องกระเบื้องกระทบกระทบไปอันจะถ่ายขีบเอาเห็นเขาหยกกล้องมาใส่ แท่งหัวเกิน
ไฟไหม้หยังเด้พี่น้องโอ้ ไฟไหม้ป่าหรือไหม้เฮือนเด้
ใหม่ป่าให้
สงสัยไหม้ป่าพี่น้อง ได้หลายเติบเลยได้กระปอมกับพี่น้องเอ๋ยขึ้นมาฮอดนี่ เดี๋ยวถาเบิ่งตอนสรุปเด้อพี่น้องเด้อสิได้เท่าใดบาทนี่ เจอกระปอมกาใหญ่อีกแล้วพี่น้อง อุ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ใช่ โอ้โธ่ได้จังมานอนหลัง โย่ โอ้ยเนาะ
อ๋อแล้วสิว่าสิมานอนเนาะ
เบิ่งโต อืม
เหมือนเท่ามันนั่นบ่มี
หักหักแขว
ฮะ
หักขา มานมาน
อยู่มือนั้นหน่อยคนนี้
เออเมียมัน
มีกว้างมาตัวนี้ฮะ
ใช่ฮะ หัวแล้วนี่ โอ้ยความผู มีแต่บักใหญ่ๆเนาะมือนี่ โอ้ให้มันกัดดูหานิว หายงากเลยเลยนะ
น้องถึงบอก
<laughs>
แบบเอาไปหอดก้อนไปให้น้องไอ้แค่ก่อน มันยิงตัวใหญ่ได้หลายตัว้เติบได้
โอ มื้อนี้ ผลสรุปของมื้อนี้
ยิงเอาบ่ถือแค่น้ำแล้วมันหลอดมันแล่นขึ้นในต้นขี้เหล็กคั่นเด้
โอ้มีแต่กระโปรงกาเนาะ
เลือกแค่ว่า
โอ
ก็ได้บ้านห้วยขะเยาะหั่นน่ะ
้ตัว
พงดงแล้วก็แล่นไปหั่นน่ะ
ผล
ถือ
แล้วพากัน
สรุปมื้อ
ได้น่ะ
ไล่คุบ
นี้พี่น้อง
ถือได้ปุ๊บเล็กนะมันถือมันพง
มันก็
โอ
แข็งกี่ดีเลย
ตัว
ถือกันแล้วมันบ่ตายลูกน้อยใช่มันได้
เออมันบ่ตาย
เบิ่ง มันอะไรมื้อนี้
แล่นได้ดอดได้ดอดซะเลย
มันคักมันแน่พี่น้อง
โย่
ไปเลยแม่น
อ่ะปะสงะสงะใส่ตีน
ไป
หมานพี่น้องหมาน
มันตายแล้ว ไปเลย
หมานคือเก่า ป้าจ้ะจับโซ่ดูมาเคโซ่จับโซ่
ดู
จับโซ่ดูแม่
มึงคง
<laughs> มันยองเป็นแล้วมันชิยอง
โอ้ยเอาชิวะ
ว่าสิจับ
เฮ้ยหลายคัก
จะมาหรือตัวเป็น
มันมันเอาตัวเป็น
จ้างก็ไม่ได้
สรุปมือนี่พี่น้อง
อืม
มันก็ไปหา
มันลงแล้วมันไปหานอนแล้วเนาะ
หมานคักหมานแหน่โอ้ยกระปอม
มันดิเอียงมาดุมามัน
ไปต้นไหน
โอเคพี่น้องขอจบคลิปก่อนเด้อหมานอีก
กิ้งก่า
พบพอกันคลิปหน้าหมานหมาน